สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ลาภผลพูนทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 3 5 6 เลขชุด 2 ตัว 30 37 38 50 57 58 60 67 68 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 2 เข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน 7 เข้าหลักสิบบน เลขธูปจากเรียงเบอร์งวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 8 1 6 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 9 เข้าหลักหน่วยล่าง 7 เข้าหลักสิบบน เลขประชานิยมงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 2 4 6 7 เลขชุด 2 ตัว 21 23 25 28 29 41 43 45 48 49 61 63 65 68 69 71 73 75 78 79 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขชุด 2 ตัว 90 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 09
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ